ใส่แล้วคนไหนทำมาค้าขายได้โยมเด้อ พ่อค้าแม่ค้าก็จ้าคนไหนเป็นพ่อค้าแม่ขายรีบเรามาดูกำไร ถ้าบอกว่าเอาไปวันนี้พรุ่งนี้ไปขายเราบอกไม่ขาดทุน เด้อ
บ้านโศกครับ
แล้วเขาบอกขายขาดทุนมันไม่ต้องบอกขาดทุนอาจ๋าเมื่อไรเอ่ยที่นี่นะ กี่ตารางวา ละ1 บาทจ้า เอา โอ้ยกมือนิ้วถือว่า1 ตารางวาตกใจหมด100 ตาราง สาธุ บอกว่า ตารางวาละ1 บาทว่ายกนิ้วคือนิ้วนึงเนาะว่าเอาบาทเดียวนะ ไม่ใช่ถ้าเอา100 ตารางนี่เห็นไหม โอ้สาธุ เป็นรูปสวยรวยทรัพย์แล้วก็ยังทองคำแท้นี่ไปขายไม่ได้
คักแม่
ไม่ได้มานะจ้า ตอนนี้โอ้เอาคุณแม่
พี่หมูพี่หมูกอดคอเนี่ยพี่หมูกอดคอเนี่ย
เอาตอนนี้ญาติโยมสาธุชนทุกคนผ่าน
ไม่ได้
มาซื้อ ที่ดินมาทำบุญสุนทรทานกันนะจ้าสร้างกองบุญก่อนสั่งสมบุญก่อนนะจ้ามาทางนี้เลย หมอลำเรายังไม่เล่นนะจ้าสาธุอาเสียไปแล้วลูกพี่ไปแล้วนะ ลูกพี่ไปแล้วสาธุสาธุนะ ให้มั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง โอ้มาลืมเอาโฉนดมาเอาโฉนดก่อนก็เอาโฉนดก่อนนี่ท่านได้มาทำบุญมาจากนู่นชลบุรี โอ้อีแม่ใส่กำไรตีอ้าวกำไรเหลืออ้าวเดี๋ยวเสียคาถาก่อนแม่แม่ค้าขายไหม มาเพียง ลอยแล้ว วาซาว่าได้คนที่จำได้คาถามันชัวขัง เห็นไหมมาใครมาตอนนี้มีเสียงคาถาให้ด้วยนะคาถาค้าขายเอาสาริกาค้าขายสาริกาปากดีเอามา เอาคนไหนเสียง โอ้เอาก่อนเอาก่อน ต้องเสียค่าเสียง100 บาท เอาก่อนยังไง ต้องมีค่าครูค่าขายก่อน อายมจ๋ามาทางนี้ก่อนนะจ้าก่อนไปดูหมอลำมาทำบุญกันก่อนกองบุญเราเยอะแยะช่วยกันจ้า เป็นอย่างที่เกิดครับพี่แม่มาทำไปเลยครับ จ้างรับ330,000แม่ก็มี
ฮะ
เด้อ เอาไปก่อนที่จะออกมาดูหมอแม่มีเขาในมีของในแค่ บาท 2 บาท ก็เราจะไม่หาได้เด้อ เอา เราก็จ๋าที่
ขอพรจาก ท้าวเวสสุวรรณจากพญาพ่อพญานาคทั้งคู่นี่ละเพื่อจะได้พรเพื่อจะได้ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาท่านต้องการอยากจะมีเงินมีทองก็ขอเอาท่านต้องการอยากถูกลอตเตอรี่ก็ขอเอาอยากถูกหวยก็ขอเอาเนาะเอาอยากให้โรคภัยไข้เจ็บที่หายไปในเนื้อในกายปวดแข้งปวดขาให้หายไปก็ขอจากพรจากพระเวสสุวรรณนี่ทั้งคู่ยืนถือไม้กระบองยอดเพชรเห็นไหมพี่น้องไม้วิเศษไม้กระบองวิเศษของพระเวสสุวรรณที่กำลังยืนอยู่ข้างหน้าของพี่น้องนี่อ้าวพญาพ่อพญานาคทั้งคู่ท่านก็อยู่ข้างหน้าของท่านนี่อ้าวพี่น้องก็ ขอพรจากท่านพ่อพญานาคและพระเวสสุวรรณท่านพญาช้างสารทั้งคู่อ้าวพี่น้องอยากบูชาโฉนดที่ดินซื้อที่ดิน เป็นเจ้าของที่ดินถวายวัดอโศการามก็นู่นแหละเพื่อเราจะได้เกิดชาติหน้าชาติใดท่านก็จะได้เป็นมหาเศรษฐีที่ดินท่านก็จะได้เป็นมหาเศรษฐีเงินเศรษฐีทองเนาะอ้าวพี่น้องเฮาบ่ได้ยากลำบากแต่ว่างัวกับควายบ่ต้องเป็นเศรษฐีเรามันยากขี้ข้านไปหาหญ้ามันกิน ทึ่งน้ำสมัยนี้มันคนเป็นขี้ข้างัวควายเด้สมัยก่อนงัวควายเฮ็ดนาให้คนกินเนาะสมัยนี้มันคนได้หาให้มันกินน่ะ บ่มีผู้ใด บ่มีผู้ใด บ่มีไผเด้บ่ได้ไปหาหญ้างัวอู้กูกินน้ำงัวได้กินน้ำบ่เนาะว่ากินน้ำกล้วยเด้ผู้ใดเอาใส่น้ำให้บ่เนาะว่าเอาบ่เป็นหยังอันนี้คือความอยากความอยากได้ของพี่ของน้องเฮาผู้มีงัวมีควายผู้มีไฮ่มีนาเนาะท่านทำบุญท่านก็จะได้บุญได้อานิสงส์ในการทานในการทำบุญในมื้อนี้พี่น้องปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาของพี่น้องประชาพี่น้องพุทธศาสนิกชนเนาะไม่ว่าลูกไม่ว่าหลานไม่ว่าเยาวชนหนุ่มๆสาวๆก็ทำได้ก็ขอพรจากพระเวสสุวรรณหรือท่านจะอยากจะ
บ้านโศกครับ บ้านโศก มาทำบุญที่บ้านโศกครับ เดินได้เดินได้
ให้มีเงินมีทองให้มีบุญวาสนาได้เป็นเจ้าเป็นนายสอบได้เป็นนายผู้นายคน
เดินโน่น
พี่น้องก็ปรารถนาเอาลูกหลานเยาวชนขอให้
เขาก็เดินอ้อมเนี่ยเขาก็
ได้มีแฟนหล่อๆขอให้ได้มีแฟนสวยๆงามๆเนาะ พี่น้องมาแล้วก็อย่าให้เสียโอกาสพี่น้องมาเป็นเจ้าภาพโพเงินโพทองได้มาเป็นเจ้าภาพหรือว่ามาบูชาผ้าไตรจีวรได้มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
ไปซีดน้ำมนต์บ่
โฉนดที่ดิน
ซีดน้ำมนต์เขา
ได้ ที่
เราขึ้นบ่ได้ดอก
ถวายวัดที่ว่า
ขึ้นได้บ่
สูงมันค่าเกิบแล้วมันไปบ่ได้มันนั่นเพิ่น
ก็สามารถที่จะทำ ด้วยความศรัทธาแรงศรัทธาของท่านเนาะ พี่น้องมา มาแล้ว ขอ
น้ำมัน ทีมงานศิลปินภูไทยครับ ได้พบกับเพจศิลปินภูไทยนะครับผม ช่องทาง
เดินครับ
Official นะครับ และช่องทาง
เดิน ผ้าไตรครับ ผ้าไตรเดินอ้อมโบสถ์ครับ สามรอบ
นะครับ ของทีมงานศิลปินภูไทยได้มีการอัปโหลดนะครับ อัปเดตให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ในโอกาสนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญครับผม ไปยังทางคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับผม สำหรับงานค่ำคืนนี้นะครับ ทางคณะผู้หลักผู้ใหญ่ ทางคณะประธานที่สิเดินทางมานะครับผม กล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงาน รวมถึงดำเนินการในส่วนของพิธีการก่อนเริ่มการแสดง ในสำหรับโอกาสนี้ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ
ได้ง่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ หลายร้อยบ้านพันบ้านก็เห็นจังซี่เด้ เห็นอยู่โบสถ์น่ะ แต่ว่าบ่ได้อยู่ในน้ำคือจังซี่ อ้าว นี่ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนา เป็นความสามารถของพี่ของน้องเนาะ ได้ซอยกันสร้าง ได้ซอยกันเฮ็ด ได้ซอยกันทำ ได้ซอยกัน
หนาเนาะ เพิ่นคือบ่กวาดแน่
หมู่บ้าน ทุกอำเภอ หลายๆ อำเภอ หลายๆ จังหวัด ได้ร่วมบริจาคเงินบริจาคทอง ในกำหนดที่สร้างได้เป็นเวลา 3-4 ปีเศษๆ นี่พี่น้อง บ่ได้สร้างโดน
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดโดนคือโบสถ์ โบสถ์อื่นๆ เพิ่นบ่ต่ำกว่า 10 ปีเลยนะ
สามรอบ เฮารอบเดียว เฮาบ่
ในเวลาการก่อสร้างแค่ 3-4 ปีเศษนะ บ่ถึง 5 ปีให้วางซั่นลงไป โบสถ์นี้เสร็จสิ้นลงไป แล้วก็ใช้เวลาบ่โดน งบประมาณในการก่อสร้าง พี่น้องลองทายว่าสิหลายแสนปานใดนี่ หลายล้านปานใดว่างั้นเถอะ ในการงบประมาณในการก่อสร้างอุโบสถหลังนี้ห้าหน้าต่าง บ่แม่นหลังน้อยๆ บ่ธรรมดาเนาะพี่น้อง หลังนี้ใช้งบประมาณในการสร้างเป็นเงินจำนวนเงินทั้งหมดเนาะ เบ็ดเสร็จแล้ว 15 ล้านบาทบ่เกินเนาะ เอานี้คือเป็นการก่อสร้างอุโบสถโบสถ์กลางน้ำวัดอโศการาม 15 ล้านบาท คือแล้วกันแล้วตัว สร้างเพิ่นเอาส่ำนั้นก็จ้างส่ำนั้น เนาะ อ้าว ถ้าอยู่บนพื้นดิน ถ้าอยู่บนพื้นดินอยู่ประมาณ 8-9 ล้านเพิ่นว่า แล้วมันคือหยังคือ 15 ล้าน 15 ล้านก็บ่อยู่ในน้ำ เอา พี่น้องเฮาก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาได้มาร่วมกัน ขณะนี้เวลา 3 ทุ่มเนาะ หมอลำก็จะทำการออกแสดง อ้าว พี่น้องเฮาบ่ได้แพง บ่ได้ว่า บ่ได้หวง อ้าว พี่น้องเฮาอยากไปเบิ่งหมอลำก็ขอเรียนเชิญ พี่น้องเฮา
เด้อครับ มาทำบุญนำกันครับ
ขอเรียนเชิญ
ทำบุญนำกัน
อ้าว คณะกรรมการก็จะรอ
ทำบุญที่บ้านโศกครับ
มาอยู่นี่แหละ เดินไปเดินมาอยู่นี่แหละเนาะ อ้าว ว่ายังไง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อ้าว ทำบุญแล้วค่อยไปนั่งดูหมอลำกัน จิตใจจะได้สบายผ่องใสเนาะ ไปดูหมอลำทางคณะวีรพงษ์วงศ์ศิลป์นู่น ศิลปินภูไทยเนาะ มื้อนี้ เอา จิตใจเบิกบานได้ทำบุญแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงประสบความสำเร็จ จงประสบความมุ่งมาดปรารถนาของท่านเนาะ พี่น้องเฮา เอาได้ทำบุญทำทานได้บูชาดอกไม้ธูปเทียน บ่ว่าสิเป็นผ้าไตรจีวร บ่ว่าสิเป็น เอา เว้าไปแล้วก็เว้าแล้วละ ผู้มีเงินร้อยก็บ่ต้องทอนดอกเด้อ ยัดลงของลงไหนั่นละ ตอนที่เข้าไปเบิ่งหมอลำเห็นบ่ล่ะ ของน้อยของใหญ่นั่น กองข้าวน้อยกองข้าวใหญ่ ผู้มี 5 บาท 10 บาทก็ใส่ลงไป แต่บ่มีผู้ทอนให้เด้อ บอกให้ อ้าว พี่น้อง ซอยกัน เป็นค่าหมอลำละ เพราะว่าจ้างแพงโพด 350,000 แต่ผู้ใดบอก ปานนั้นเราว่าเป็นพี่น้องกับท่านพระครู เพิ่นว่าซั่น พี่น้องไปจ้างพี่น้องมันแพงแพงครับ
เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวไปเบิ่งหมอลำ
เนาะ หมอลำว่าซั่นดอก ฮอด 300,000 กว่าเนาะ โอ้ย น่าจะได้เอาเข้าไปใน บ่เป็นหยังเนาะ นั่นคือลูกน้องเพิ่นหลาย
นี่แม่ ยืนนี่ ถ่าย ถ่าย นี่แม่ เจ้ามาอยู่ตรงนี้แม่ เออ
หมอลำแก่กันมา แก่คน
ผู้ไลฟ์สดอยู่ในหมวกอยู่นี่ เมียเก่าโฆษกกันละ เมียเก่าผู้ใหญ่บ้าน
บ่แม่นเมียใหม่บ่
เมียเก่า เมียเก่าโฆษกผู้ใหญ่บ้าน ผู้เราไลฟ์สดอยู่นี่ โอ้ เรามาทำงานได้ดีครับ ว่าเราเป็นเมียเก่า
งามครับว่ะ
เมียใหม่ด้วย ผู้เราไลฟ์สดใส่หมวกนี่
ภาษาน้ำก็ใหญ่ หมอลำบ่ใหญ่เด้อล่ะ อันนั้นมันใหญ่กว่านี้
แม่น มันบ่มีที่ลง คนหลายหลายครับ ยาย เดินไหวบ่ยาย ปวดขาบ่ ยายไปสาย ลงบุกมือ